ห้าราศีที่มีจุดเด่นในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้น ชาวราศีทั้งห้าที่จะมีโชคมีลาภท่านจะร่ำรวยได้จับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินการงานนั้นเปิดดีชาวราศีทั้งห้านี้เรามาฟังกันได้ว่าในห้าราศีนี้จะมีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่า ในเรื่องของการเงินการงานก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ภายในห้าราศีนั้นจะมีโชคมีลาภและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดำเนินไปได้ด้วยดีก็ขอให้ท่านมารับฟังกันก่อนว่าจะมีราศีของเราอยู่ในนี้หรือเปล่าในเรื่องของการเงินการงานนั้นถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีเรามาฟังอันดับที่หนึ่งกันก่อนว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้น ในด้านของการงานตัวของท่านนั้นจะมีงานที่ดีทำท่านจะเป็นคนขยันขันแข็งจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆท่านจะไม่ท้อไม่ถอยในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบาท่านก็สามารถทำได้โดยที่ไม่มีอะไรติดขัดทั้งนั้น งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเป็นเงินเป็นทองบางสิ่งบางอย่างนั้นทำแล้วก็จะมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากชาวราศีพฤษภนั้นท่านเป็นคนที่ลุยงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาท่านทำได้ทั้งนั้น รวมถึงในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นท่านจะมีความสำเร็จแต่ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้อาจจะมีจ่ายหนักบ้างเบาบ้างก็ถือว่าท่านก็ยังดีท่านยังมีรายรับของท่านอยู่ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการเงินถึงท่านจะจ่ายมากเท่าไรท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจือในเรื่องความรักความใคร่ในช่วงนี้ให้ท่านคอยระวังสำหรับคนที่มีคู่อันนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ยังไม่ลงตัวอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ให้ท่านระวังเขาไว้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ก็ถือว่า ท่านยังมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานท่านชอบอยู่คนเดียวไปก่อนในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องของคู่ครองท่านยังไม่คิดที่จะมีท่านยังชอบทำงานและชอบเที่ยวชอบสนุกเฮฮากับเพื่อนฝูงนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ อันดับต่อไปเรามาดูอันดับที่สองของเดือนนี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อันดับที่สองนั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมกราคม ในเรื่องของการงานช่วงนี้ อาจจะได้รับงานใหม่ๆ ชาวราศีกันนั้นท่านใด ทำงานมาแล้ว ก็ขอให้ท่านทำไปเรื่อยๆ อาจจะมีงานใหม่เข้ามา มีทั้งงานหนักงานเบา แต่ท่านก็ทำได้ ไม่มีติดไม่มีขัดอะไรทั้งนั้น งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จมีความโด่งเด่นโดดเด่น และว่ามีชื่อเสียงอีกต่างหาก ในด้านของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีกันก็ไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใด ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง เข้ามาหาท่านทั้งนั้น ชาวราศีกันนั้นในเรื่องของการเงินการทอง จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนนี้ จะมีความสำเร็จท่านอยากได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นของแพง หรือจะเป็นของใหญ่ของโตท่านก็สามารถทำได้ เพราะว่าท่านมีเงินมีทอง มีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้สำหรับท่านที่ยังเป็นโสด ก็จะมีคนคอยแอบมอง คุณอยู่ในช่วงนี้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเอง อาจจะมีคนมาพูดจาหวานล้อมหรือว่ามาพูดจาขอสมัครเป็นแฟน ก็มีในช่วงนี้ถือว่าไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาว ในช่วงนี้ตัวของท่านจะมีเสน่ห์อย่างมากๆสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ต่อมาอีกระยะหนึ่งเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในราศีที่สาม นั่นก็คือราศีตุล ราศีตุลก็ไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆในเรื่องของการงาน จะมีงานในท่านทำอยู่เรื่อยๆ การงานการเงินก็จะถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี งานจะมีทั้งงานเล็กงานใหญ่ และจะมีรายได้ ตามมาอีกถือว่าในช่วงนี้ ในด้านของการเงินการงานก็อยู่ในจุดยืนที่ดี ชาวราศีตุลนั้นจะหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนมกราคมนี้ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนและจะมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้กำลังใจท่าน ในเรื่องของการงานนั้นถือว่างานจะมีเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับการค้าขายได้ ยิ่งดีใหญ่ท่านจะมีรายได้มากมายถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรืออาจจะมีคนมาหลอกลวงเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองเพราะว่าเขารู้ว่าท่านมีเงินมีทองเขาอาจจะมาขอหยิบขอยืมก็เป็นไปได้ให้ท่านระวังเข้าไว้ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่คนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมีคนหมายปองท่านมากอยู่ในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้จะมีคนเข้ามาตีสนิทมาพูดมาจามาคุยในเรื่องของความรักนั่นแหละให้ท่านตัดสินใจเอาเองในช่วงนี้ถือว่าดวงการความรักของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราเลือกได้คนดีตัวเราก็มีโชคมีลาภถ้าหากว่าเราเลือกได้คนที่ไม่ดีเราจะอับโชคอับลาภเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะมีคู่ครองให้ท่านมองดูให้ดีเสียก่อนนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุล ต่อมาเรามาดูอันดับที่สี่กันบ้าง อันดับที่สี่นั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จดวงของท่านนั้นจะโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของการงานช่วงนี้จะมีงานที่ดีๆเข้ามาหาท่าน ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการก็ให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีลูกน้องหรืออาจจะมีคนที่เรียกว่าคิดไม่ซื่อกับท่านให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวเราเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายการค้าขายไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ก็จะขายดีจะมีลูกน้องและจะมีลูกจ้างสั่งเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอย่างมากมายการเงินการทองก็อยู่ในช่วงที่ดีมีใช้มีสอยไม่ขาดมือถึงท่านจะมีรายรับ และก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นก็จะไปได้ดีในเรื่องของการงานการเงินช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะลงตัวได้ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนนี้ในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีพิจิกในเรื่องของความรักความใคร่คนที่ยังเป็นโสดอาจจะเจอเนื้อคู่ได้ ในช่วงของเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วให้มันเอาอกเอาใจกันบ้างให้ชวนกันไปทำบุญสุนทานหรือพากันไปท่องเที่ยวเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาหรือว่าเสริมความรักของท่านชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงของเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าดวงการงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจุดยืนที่ดีแต่ก็มีสิ่งที่ท่านต้องระวังอยู่บ้างอาจจะในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการบกพร่องหรือว่าอาจจะมีการไม่เข้าใจกันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้อันนี้เป็นของธรรมดาถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันหลายคน ต่อมาเรามาดูอันดับที่ห้า อันดับที่ห้านั้นก็คือชาวราศีเมษ ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้นชาวราศีเมษในเรื่องของการงานช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาท่าน บ่อยครั้งและจะมีทั้งงานหนักงานเบา งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำออกมานั้น ก็จะได้สมบูรณ์แบบที่ดีจะมีคนยกย่องมีคนชื่นชมในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่บกพร่องอะไรทั้งนั้นถึงท่านจะทำงานใหม่ๆก็ทำได้ในเรื่องการงานท่านมีประสบการณ์ อยู่แล้วท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จงานบางสิ่งบางอย่าง ทำแล้วท่านจะมีชื่อมีเสียงโด่งดังการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในช่วงของดีการเงินนั้นจะมีเงินเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียน ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ท่านอยากจะได้อะไรหรือว่าท่านอยากจะซื้ออะไรในช่วงนี้ท่านก็ทำได้ ในเรื่องการเงินการทองนั้นดูแล้วก็โอเคท่านมีใช้มีสอยไม่ขาดมือ ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของความรักอีกเช่นเดียวกันคนที่ยังเป็นโสด อยู่ในช่วงนี้จะแลดูเงียบๆยังไม่มีอะไรคลืบคลานไปในข้างหน้าท่านจะชอบอยู่คนเดียวไปก่อนในช่วงนี้แต่สำหรับคนที่มีคู่ในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องการพูดการจาหลอกล่ออาจจะเกิดเรื่องเกิดราวกันก็ได้ในช่วงนี้ก็ท่านระวังเอาไว้ ในเรื่องของการพูดการจาให้ท่านระวังเขาไว้ดีและอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยชาวราศีเมษต้องระวังในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันก็ได้ในช่วงของปลายเดือนหรือติดต่อกับเดือนมกราคมในช่วงนี้ท่านระวังไว้ อาจจะมีการเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะต้องไปพบแพทย์บ่อยครั้งด้วยโรคประจำตัวหรือโรคเก่าๆที่ติดมานั้นสำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังอาจจะมีความดันไขมันเบาหวานอะไรเกิดขึ้นให้ท่านระวังเข้าไว้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง คลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี